มาดูการ์ตูนเซียไทยรัฐหน้าสามนะครับวันจันทร์ยี่สิบแปด กันยายนสองห้าหกสามครับ บอกว่า เหตุผลเดียวที่ต้องแก้ให้ได้นะครับเหตุผลเดียวที่ต้องแก้ให้ได้มีสามช่องนะครับ มาดูช่องแรกก่อนนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลร่วมกับสวใช้วิธีการปิ้นป้อนยื้อการแก้รัฐธรรมนูญต่อไป โดยไม่เห็นหัวประชาชนที่มาชุมนุมหน้ารัฐสภาเลย แก้รัฐแก้รัฐธรรมนูญเพื่อชาตินะครับ เขาเห็นน้องคนนี้บอกเขาเห็นแต่หัวของพวกตัวเอง อันที่สอง เขาอ้างว่ามีประชาชนสนับสนุนบางส่วนไม่อยากให้แก้แล้วเราจะมีเหตุผลดีๆบอกยืนยันว่าต้องการ แก้ให้ได้ไหมจะได้สำเร็จแก้รัฐธรรมนูญชาติ เหตุผลเดียวเหตุผลข้อเดียวคือว่า รัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหารที่สถาปนา รัฐบาลเผด็จการทำชาติวิกฤตยาวนานกว่าหกปีแล้ว จริงอ่ะเหตุผลเดียวครับเหตุผลเดียวที่ต้องแก้ย้ำ นะรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหารสถาปนารัฐบาลเผด็จการทำชาติวิกฤตยาวนาน นี่ครับอันนี้ก็เป็นข้ออีกอันหนึ่งที่สวอ้างนะครับ บอกว่าประชาชนบางส่วนไม่อยากให้แก้ครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับขอบคุณเซียไทยรัฐขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ สวัสดีครับ